คล้ายๆมันมีแกบเยอะ
อ๋อ มีแกบเยอะ
แกบก็จะเยอะช่วงสีรอบแรกนะคะ เจ้าของก็บอกว่าประมาณ สามกระสอบนะคะ ข้าวถึงจะไม่ค่อยมีแกบนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
อันนี้ของบริษัทอะไรนะคะพี่
ของปาดังเบซาครับ
มารันเดซา เสียงไม่ดัง
อันนี้อันนี้คือขั้นแรกครับผมขั้นแรกคือว่ายังยังไม่ได้ปรับอะไร ถ้าปรับอะไรมันก็ให้ข้าว อ่าไม่มีเม็ดแกบเราก็สามารถที่จะได้เลย ครับอันนี้ก็
อันนี้รอบแรก
ใช่ครับตั้งเครื่องครับผม
ตั้งเครื่อง เสียงไม่ดัง
พอตั้งหมุนตั้งปรับตรงนี้ ตั้งได้ที่แล้วแกบก็จะเริ่มหาย
อ๋อ ตั้งได้ที่ แล้วเราจะดูยังไงว่าปรับได้ที่ ก็ไม่มีแกบอ๋อ
ก็ดูที่ข้าวครับ
ดูแกบ
ดูที่ข้าวกับแกบ ได้ นี่คือเริ่มได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
ถ้าอยากได้ขาวมากเราก็ปรับข้าวมาก ถ้ามันยังยังเราว่ามันขาวเกินไปเราก็ค่อยๆคลายออกทีละเดียว แล้วก็สังเกต สังเกตข้าวเปลือก อันนี้เอามาไล่ข้าวเปลือกออก
มาไล่ข้าวเปลือกอีกรอบ ลมปลิวหมดแล้ว
ถ้ามันยังมีแกบอยู่เยอะเราก็หักเข้า
อันนี้ล้างนี่ปรับข้าวก่อน
อันนี้คือฟางฟางมันจะตันตรงนี้ข้าวมันจะไม่ลงเราก็เอาไม้เอามือก็ไปแหย่ลงไปหน่อย
อ๋อค่อยๆ ไม่ต้องกลัวมือใช่ไหม
ก็กะว่าอย่าให้มือมันมันเลยเลยคอท่อนี้ลงไป
อ๋อ ไม่หนูกลัวจะเอาแค่นี้ก็พอเนาะ อ๋อฟางมันตันต้องค่อยๆคน
ถ้าเสียงมันเบาอย่างนี้ก็คือมันมีฟางกันแล้วเราก็แหย่ลงหน่อยครับข้าวมันจะไม่ลง
อ๋อ มีฟาง ก็ต้องค่อยๆเขี่ยลง ช่วงแรกๆข้าวก็จะมีหักบ้างพอสักระยะหนึ่งข้าวก็จะเป็นเม็ดนะคะ ตอนนี้ก็สีรอบเดียว
อะไรแกะไม่ไม่แกะ
ที่จะใช้อันนี้ให้หน่อยค่ะ อันนี้ลองเครื่องด้วยอะค่ะ <laughs> ก็ก็ยังมีแกบบ้าง
อะไรครับผม
อันนี้เพราะว่ามันเพิ่งสีครั้งแรกก็ยังมีแกบบ้าง
ครับ ครับเอาว่าไอ้มันมันเป็นอย่างนี้ครับพี่ก็คือว่าถ้าประมาณสามกระสอบมันจะลงตัว แต่นี่มันก็แค่นิดเดียวเองเพราะเครื่องมันเป็นเครื่องตัวใหม่ครับผม
อ๋อสามกระสอบ ก็เฉลี่ย อ๋อตัวใหม่
ถ้าสามกระสอบมันจะลงตัว อะไรอย่างนี้
โอ้มันจะได้ลำ
ครับ
อ๋อได้ละ
แต่การรับการก็สองปีเหมือนเดิมครับผมถ้าไม่เข้าใจแล้วก็พี่ก็โทรไปหรือว่าไปหาที่บริษัทก็ได้
เดี๋ยว อ๋อสองปี ได้ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่ครับผม อันนี้มันบดได้นะครับผมบดทางนู้นก็ได้
ค่ะ อันนี้ก็คือต้องบอกสามกระสอบก็จะไม่ค่อยมีแกะเพราะว่าเครื่องยังไม่ลงตัวใช่ค่ะ
ไม่มีเลยครับผม
อันนี้ก็ยังมี อันนี้รอบแรกก็คือยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ค่ะ
อันนี้มัน ใช่ครับมันเครื่องเครื่องใหม่ครับพี่
ใช่ค่ะ แต่ต้องรอเดี๋ยวรอดูอีก
จะได้ลำแก่แบบนี้
มันจะได้ทำแก่อย่างนี้ ครับผม
อันนี้
ครับถ้าเราบดอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นละเอียดยิบเลย
ได้ อ๋อ
มันจะมีแต่กรณีพิเศษก็คือว่าถ้าเราจ่ายงวดแรกหรือเงินสด เขาจะแถมตะแกรงตัวนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแถมฟรี
อ๋อ ก็คือจ่ายงวดแรก
ใช่ครับพี่สะดวกเงินสดหรือเงินผ่อน
เงินผ่อน
ถ้าเงินผ่อนก็อ่าสามพันเก้าร้อยบาท
อันนี้บดแกบดอันนี้เหรอพี่เนี่ยบด
ใช่ครับ
บดข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดครับ
อ๋อข้าวโพดข้างล่าง
ฝักเป็นฝัก
อ๋อเป็นฝัก
ดาเปิดนี่
แล้วก็ใส่เลยแล้วก็บด
ใส่เลยครับ
เป็นคล้ายๆบดที่หัวอาหารเนาะพี่เนาะ
เนี่ย
อันนี้แกะ แกะจะปิด
อ่ะ
อืมมันจะเป็นลำละเอียด
นี่ก็รับละเอียดครับผม
นี่ก็เป็นลำละเอียดนะคะเราก็ใส่เข้าประมาณว่าข้าวสารลงไปอีกเราจะได้หัวอาหารใช่ค่ะ
ได้ครับผม
โอเคค่ะ รับประกันสองปี
ครับสองปีเสียขัดข้องคือว่าพวก body อย่างเงี้ยผมผมเปลี่ยนฟรีให้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหลังสองปีก็ครึ่งราคา
ไป ค่ะครึ่งราคาหลัง
ครับผมแต่ถ้ามอเตอร์คือหนึ่งปีเปลี่ยนฟรีให้ครับผม
อ๋อ มอเตอร์หนึ่งปี
ครับ
โอเค
บริการใกล้ๆครับผมก็คุณพี่ก็รู้จักอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จะไปหาอยู่
ยังใช้งานไม่เป็นโทรมามาสอนให้นายในเด้อกะ
ใกล้ๆครับ
<laughs> ได้ได้
ครับ
เบอร์โทรอะไรนะพี่เผื่อมีคนติดตาม
ศูนย์
เบอร์เบอร์ร้านอะไรนะลืมชื่อแล้ว
เอ่อประดังเบซาครับ
ปานังเดชา
ครับผม
อยู่ตรงบ้านโคกหนองสูงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบอร์แต่ถ้าเบอร์ร้านเดี๋ยวก็ติดต่อหลังไมค์อีกรอบหนึ่ง <laughs> เพราะจำเบอร์ไม่ได้ <laughs> จำเบอร์ได้ไหมล่ะจะได้บอกไว้ ไม่เป็นไรแค่นี้แหละค่ะ
หมายถึงพี่จะบอกเบอร์พี่เหรอ
ไม่เบอร์ไอเบอร์ร้านนะคะเผื่อมี
ในร้านก็มันจะมีอยู่ในในหนังสือสัญญาใบรับประกัน
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวค่อย บอกทีหลัง
ครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ให้ดูข้าวอีกรอบหนึ่ง ให้ดูข้าวสารอีกรอบหนึ่ง อันนี้ข้าวเจ้า
อะไรพอเข้าใจก็โทรถามครับ
อันนี้บดแกบบดอันนี้เหรอพี่เนี่ยบด
ใช่ครับ
บดข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดครับ
อ๋อข้าวโพดข้างล่าง
ฝักฝัก
อ๋อเป็นฝัก
หน้าเปิดนี่
แล้วก็ใส่เลยแล้วก็บด
ใส่เลย
เป็นคล้ายๆบดที่หัวอาหารเนาะพี่เนาะ อันนี้แกะ แกะใส่ปิด
อ่ะ
อืมอันนี้จะเป็นลำละเอียด
นี่ก็รับละเอียดครับผม
นี่ก็เป็นลำละเอียดนะคะเราก็ใส่เข้าประมาณว่าข้าวสารลงไปอีกเราจะได้หัวอาหารใช่ค่ะ
ได้ครับผม
โอเคค่ะ รับประกันสองปี
ครับสองปีเสียขัดข้องคือว่าพวก body อย่างเงี้ยผมผมเปลี่ยนฟรีให้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหลังสองปีก็ครึ่งราคา
ไป ค่ะครึ่งราคา
ครับผมแต่ถ้ามอเตอร์คือหนึ่งปีเปลี่ยนฟรีให้ครับผม
อ๋อ มอเตอร์หนึ่งปี
ครับ
โอเค
บริการใกล้ๆครับผมก็คุณพี่ก็รู้จักอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
กลับไปหาอยู่
ยังใช้งานไม่เป็นโทรมามาสอนให้ไม่ได้เลิกอ่ะมันใกล้ๆครับ
<laughs> ได้ได้
ครับ
เบอร์โทรอะไรนะพี่เผื่อมีคนติดตาม
ศูนย์
เบอร์เบอร์ร้านอะไรนะลืมชื่อแล้ว
เอ่อปาดังเบซาร์ครับ
ปานังเดชา
ครับ
อยู่ตรงบ้านโคกหนองสูงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบอร์แต่ถ้าเบอร์ร้านเดี๋ยวก็ติดต่อหลังไมค์อีกรอบหนึ่ง <laughs> เพราะจำเบอร์ไม่ได้ <laughs> จำเบอร์ได้ไหมล่ะจะได้บอกไว้ ไม่เป็นไรแค่นี้แหละค่ะ
หมายถึงพี่จะบอกเบอร์พี่
ไม่เบอร์ไอเบอร์ร้านนะคะเผื่อมี
ร้านก็มันจะมีอยู่ในในหนังสือสัญญาใบรับประกัน
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวค่อย บอกทีหลัง
ครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ให้ดูข้าวอีกรอบหนึ่ง ให้ดูข้าวสารอีกรอบหนึ่ง อันนี้ข้าวเจ้า
อะไรไม่เข้าใจก็โทรถามครับ
อันนี้ของบริษัทอะไรนะคะพี่
ของปาดังเบซาร์ครับ
มานันเดชา เสียงไม่ดัง
อันนี้อันนี้คือขั้นแรกครับผมขั้นแรกคือว่ายังยังไม่ได้ปรับอะไร ถ้าปรับอะไรมันก็ ให้ข้าว อ่าไม่มีเม็ดแกบเราก็สามารถที่จะได้ ครับอันนี้เรา
อันนี้รอบแรก
ใช่ครับตั้งเครื่องครับผม
ตั้งเครื่อง เสียงไม่ดัง
พอตั้งหมุนตั้งปรับตรงนี้ ตั้งได้ที่แล้วแกบก็จะเริ่มหาย
อ๋อ ตั้งได้ที่ แล้วเราจะดูยังไงว่าปรับได้ที่ ก็ไม่มีแกบอ๋อ
ก็ดูที่ข้าวครับ
ดูแกบ
ดูข้าวกับแกบ ได้ นี่คือเริ่มได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
ถ้าอยากได้ขาวมากเราก็ปรับข้าวมาก ถ้ามันยังยังเราว่ามันขาวเกินไปเราก็ค่อยๆคลายออกทีละเดียว แล้วก็สังเกต สังเกตข้าวเปลือก อันนี้เอามาไล่ข้าวเปลือกออก
มาไล่ข้าวเปลือกอีกรอบ ลงฟิวหมดแล้ว
ถ้ามันยังมีแกบอยู่เยอะเราก็หักเข้า
อันนี้ล้าง อันนี้ปรับข้าวก่อน
อันนี้ที่ฟางฟางมันจะตันตรงนี้ข้าวมันจะไม่ลงเราก็เอาไม้เอามือก็ไปแหย่ลงไปหน่อย
อ๋อ ค่อยๆ ไม่ต้องกลัวมือใช่ไหม
ก็กะว่าอย่าให้มือมันมันเลยเลยคอท่อนี้ลงไป
อ๋อ ไม่หนูกลัวจะเอาแค่นี้ก็พอเนาะ อ๋อ ฟางมันตัน ต้องค่อยๆคน
ถ้าเสียงมันเบาอย่างนี้ก็คือมันมีฟางกันแล้วเราก็แหย่ลงหน่อยครับข้าวมันจะไม่ลง
อ๋อ มีฟาง ก็ต้องค่อยๆเขี่ยลง ช่วงแรกๆข้าวก็จะมีหักบ้างพอสักระยะหนึ่งข้าวก็จะเป็นเม็ดนะคะ ตอนนี้ก็สีรอบเดียว
เราก็ไล่แกะไม้นึงเลย รถทับหรือรถอก
ที่จะใช้อันนี้ให้หน่อยค่ะ อันนี้ลองเครื่องด้วยอะค่ะ <laughs> ก็ก็ยังมีแกบบ้าง
อะไรครับผม
อันนี้เพราะว่ามันเพิ่งสีครั้งแรกก็ยังมีแกบบ้าง
ครับ ครับเอาว่าไอ้มันมันเป็นอย่างนี้ครับพี่ก็คือว่าถ้าประมาณสามกระสอบมันจะลงตัว แต่นี่มันก็แค่นิดเดียวเอง
อ๋อสามกระสอบ ก็จะเหลือง
เพราะเครื่องมันเป็นเครื่องตัวใหม่ครับผม
อ๋อตัวใหม่
ถ้าสามกระสอบมันจะลงตัว อันนี้
โอ้มันจะได้ลำ
ครับ
อ๋อได้ละ
แต่การรับการก็สองปีเหมือนเดิมครับผมถ้าไม่เข้าใจแล้วก็พี่ก็โทรไปหรือว่าไปหาที่บริษัทก็ได้
เดี๋ยว อ๋อสองปี ได้ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่ครับผม อันนี้มันบดได้นะครับผมบดทางนู้นก็ได้
ค่ะ อันนี้ก็คือต้องบอกสามกระสอบก็จะไม่ค่อยมีแกะเพราะว่าเครื่องยังไม่ลงตัวใช่ค่ะอันนี้ก็ยังมี
ไม่มีเลยครับผม อันนี้มัน
อันนี้รอบแรกก็คือยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ค่ะ
ใช่ครับมันเครื่องเครื่องใหม่ครับพี่
ใช่ค่ะแต่ต้องรอเดี๋ยวรอดูอีก
จะได้ลำแก่แบบนี้
มันจะได้ทำแก่อย่างนี้ ครับผม
อันนี้ได้
ครับ ถ้าเราบดอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นละเอียดยิบเลย
อ๋อ
มันจะมีแต่กรณีพิเศษก็คือว่าถ้าเราจ่ายงวดแรกหรือเงินสด เขาจะแถมตะแกรงตัวนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแถมฟรี
อ๋อ ก็คือจ่ายงวดแรก
ใช่ครับ พี่สะดวกเงินสดหรือเงินผ่อน
เงินผ่อน
ถ้าเงินผ่อนก็อ่าสามพันเก้าร้อยบาท